สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิมค่ะพี่น้อง
ครับสวัสดีบ้าวดำครับ
พามาขายแนวกินมื้อเนี่ยคุณแม่เอาอย่างค่ะ
สองหมกสองหมก
สองหมกนะคะเอาซุปด้วยไหมคะซุป20 บาทเนี่ยหรือว่าจะตำใหม่เลยก็ได้นะคะ ถ้าไม่ใส่บอกเผ็ดก็ได้ อันนี้หมกละ20 บาทนะคะ คุณลาบอกว่าหวาน
หวานตัวไหมค่ะ
น่าแม่หนูต้องว่าหวานหวานเด้ ยกเว้นกับภรรยาโอกับอันสามี ขอบคุณค่ะ
สามีปล่อยหลุดบ่
สามีปล่อยโลดผัวเอาผัวผู้อื่นปล่อยบ่ได้เด้ก็จะตีแก้ว ซุปซุปซุปไม่ไหม้เลย อันนี้3 บาท หมกไส้หมู
ใช่ไหม
จ้าหมกไส้หมู20 บาท อันนี้ซุปหน่อไม้20 30 40ขายหมดเลยค่ะ เอาเท่าไหร่ก็ได้ค่ะ
เอาหมกเนี่ยดอก
หมกเนาะจ้ะแม่จักหมก
เอาสองหมก
ใส่ถุงกัน
สองหมก
สองหมกนะคะ
เดี๋ยวจะใส่จังหัน
จ้า <laughs> ขอบคุณค่ะ
นะครับ
โอ้อากาศนะพี่น้องค่ำแล้วนะเนาะเอ้ากระดอกเรือแท้ เอ้าหยังเนี่ย
ตกเดี๋ยวพวกนี้บ่
3 บาทก็ได้30ก็ได้ อุ้ย
เอาหมก
อุ้ย
หมกสองหมก
หมกสองหมกนะจ้ะแกงเห็ดขมลูกค้าถามหาถามหาค่ะ
อืม
ถ้าเป็นว่ามีตู้เย็นก็จะได้ฟิตไว้ให้อยู่ดิ ฟิตก็แซ่บเด้อเห็ดขมเนี่ยบ่มีแบบบ่มีเสียศูนย์เห็ดอย่างอื่นอ่ะบ่แนะนำ
เดี๋ยวสิไปกินหมอเฮ็ดงานมื้ออื่นดอก
จ้า หมกใหม่ๆเลย ขอบคุณค่ะ <laughs> สร้างไปเผ็ดแซ่บๆแบบนั่นเขาในนั่นก็ได้จ้าคุณจากตีหน่วยตำให้ลูกค้าอีกกัน
พริก
หน่อไม้อันสายพันธุ์หน่อไม้บ่หน่อไม้กิมซุงหน่อไม้อ่อนหน่อไม้ลืมแรง หน่อไม้หนอนนาง
น้ำไม่
หน่อไม้สดตัดใหม่ๆเลยไหม
<laughs>
<laughs> สั่งได้เลยนะ20 30 40 50 60 70ว้ายเมา
อันเนี้ย
เนี่ยเมาเนี่ยห้องเมาน่ะ
เมาจ้า
<laughs> ห้องเมาน่ะ
20แล้วก็หมก
20แล้วกับมกเนาะค่ะโอ้สิบ่เผ็ดพูดปะเนี่ยไหมค่ะเพื่อไปซีหน่วยพุ่น เผ็ดบ่ บ่เอาเผ็ดบ่เออเอาซุปถุงนี่ก่อน
ใส่รถใส่รถ
เอา
เออ
อีหน่วยหนึงน่ะ
สี่หน่วยสี่หน่วยได้อยืดดอกหน้า
ซื้อง่ายค่ะ
หมกครับเบิ
ดึงใหญ่เลยนะน่ะ
ดไปซิงหนึ่งแล้วครับ
ว้าว
<laughs>
แล้วเราก็จะใส่แป้งนัวลงไปนะคะ
อุ่นใจดีป่ะครับ
ลูกค้าไม่ชอบนัวเยอะหรอกค่ะ เราไม่ต้องใส่เยอะ แล้วก็ใส่ข้าวคั่ว ตำหน่อไม้แล้วจ้าตำหน่อไม้
ตำหน่อไม้รสเด็ดจ้า
ตำหน่อไม้รสเด็ดเผ็ดๆค่ะ
มาใส่นี่เหรอมาใส่
โอ้ลืม
มาใส่มัน
โอ้ขอใส่ตั้งหลายละเกือบเนาะแบบนี้เนาะ
โอ้ใส่พริกนั่นน่ะ
ขาตาฝอยได้แบบนี้เด้อ
เอ้ยสิกินบ่ได้เด้
<laughs>
ไม่มาสีมได้ไหมมาสีมโลดโคกเขา โคกของเราเอง
เขาอยู่บ่เนี่ย
ตำไผ่ตำมันเลยอ่ะ
เอาไปเส้นแบบนี้นะครับ
ชิมก่อน ซีมซิเผื่อยายเราเผ็ดเนี่ยฮะ น้องไม่อ้อนไหล
ย้ายเราบ่เผ็ดย้ายเราบ่เผ็ดเป็นแต่ว่าตาสิเผ็ด
บ่าว
เราซีมทุกมือน่ะโคกเด้โคกยุ่มนกกระซีม
ได้ปะ
ได้
พอดีแล้วบะหนู พอดีแล้วใส่หอมแล้วได้ปะเนี่ยจ้ะมันบ่หอนหลายแล้วน้องไม่บ่ได้ใส่น้ำปลาดิจางปะ
ใส่จังน้อยนี่ก็ได้
ไอ้เนาะ
เมาไงไปเมาหน่อยมาบ่นี่
เออมันแด่หมามา
<laughs> เมาเนาะ
มันก็เลยมา
ลองดูนี่พี่น้องเพราะว่าเห็ด บ่ออกมันเห็ดออกตลอดบ่เสาออกจะเกลือ
เฮ็ดเงี้ยปีนี้
วันนี้เห็ดสิเมิดละก็เลยสิขายของได้มัน เมื่อหนาหากินเนาะลูกค้าอยากกินหยังบ่จ้าอยากกินหยังพิเศษบ่ สิได้ฮิตซอยเนี่ยแม่ค้ากับบ่รู้สิขายหยัง
แกงเห็ดขมมา
โอ้
เย้
ยเสียงโหวตแกงเห็ดขมติดหนังเลยเด้อพี่น้องเด้อสิแกงมาก็นะมืออื่นนี่
แกงเห็ด
บักอือก็มีน่ะ
แกงเห็ดขม
หนึ่งกอยค่ะ
<laughs> หนึ่งก่อยยังไม่ได้ขึ้นสังคมสิไปเอาก่อยจะแซ่บมันหนึ่งสู้กิน
อันเราไปกินโดนมากินน้ำฝีมือเธอแซ่บมัน
บ้าเรา บ่แพ้เนาะ
เราบ่แพ้เพราะเฮ็ด
เออ
เห็นบ้าง
ปกติแล้วเมาก่อย
เราเมาก่อยเด้
สร้างนี่บ่เมาพันมาพาสร้างนี่สร้างนี่พาน
แต่ถ้าเจอกับเขาอ่ะบ่เมา ทางนี่พานเนาะ เดี๋ยวขึ้นสังคมมือหนากันนะจ้าจะไปหาก่อยกับน้องไม่ไรกัน
กระโปรงคุณแม่ด้วยเนี่ยมันลาก
กลัวจนเปลี่ยน
<laughs> อันคอนเซ็ปต์มื้อนี้กวาดถนนซอยซาดพร้อมนะจ้า
เบิ่งเลยกลัว
<laughs> กูน่ะพี่น้องดู
ไปครับไปเอา
ว้ายเหมาอย่าเฮาเหมา เอ๊ะมาซื้อกับข้าวหมกหน่อไม้ใส่หมูสับ
กอดดิ หมกเท่าไหร่
แล้วก็หมกละ20 บาทค่ะ
เอามาสองหมก
แล้วก็ซุป เอาไหมจะตำให้ใหม่ๆเลย
เอา เลยตำมาเลยตำซุปแซ่บ
เอาเท่าไหร่คะ30 40ได้หมดเลยนะ
ฉันเอาซุป30อันนั้นหมกสองหมก
30หมก 2นะคะ
เออ
หมก 2ซุป3เผ็ดไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยว เอาเผ็ดหน่อยนึง
เผ็ดน้อยหนึ่งใส่4 เม็ดแล้วก็ตามด้วยพริกป่น
ดับเครื่องก็ได้พลัง
<laughs>
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว สุดมึงด้วยสุดไปขายของมึงด้วย
คุณอ่ะสุดกวาดถนนจังมา
ประเทศบาลในโตงด้วยขายของก็ซื้อขายเทศบาลว่า
คอนเซปต์มื้อนี้ดีเด้คอนเซปต์มื้อนี้
เอายืนยืนยืนเดี๋ยวแม่จับอยู่ ที่เดี๋ยวมันต้องไปอยู่กู
เพิ่นย่านบ่ หมกหน่อไม้ใส่หมู
เดี๋ยวเขาต้องรถลงมึงกันมึงส่งไปให้ตู้ไปให้ตู้ไปตู้
กับซุปจ้าแม่เป๊ะ 20 บาทส่งถึงที่เลยนะคะ
เอาที่บอก โอเคเอาไปให้ลูก
โอเคค่ะ
โอ้ยมันกระตากระตากระตา
เบลลงก่อน
จ้า
โอ้มันกระตาให้ดีปุ๊บลงมาแล้ว
เดี๋ยวหนูตำ ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูเอาให้ลูกค้าก่อนลูกค้าร้องไห้
ตั้งน้ำปลาตั้งกันเลย โอ้เอาไว้อันเลิศค่ะ
มีลิฟต์ดิมันมีลิฟต์
มีรีบเด้อเด้อ
เอาสว่ะ อุ้ย
แต่ไม่รับคน
ไม่เราเด็กนอกกับตัวเฮ็ดเนาะ
คน คนนี่ต้องเอาถังดำ เมื่อนี้ได้ไปตึกสะดุ้งปะจ้า
ว่ามันอย่างน้ำเออพอเช้านี้ไปเยอะไป
ขาดแล้วไปมองกันนะ
มาขาดแล้ว
โอ้ยพาไหลลงไปหุ่นนะ
เอาไปขายที่เดียวนะ
เดี๋ยวมันทีผิดกับ
พาไหลลงไปพุ่น
ไอ้ปองเอาขบวนกันหัวนี่
มองอันนะแต่ส่งหัน
เขาเป็นไทยเดี๋ยวมันสวยนะมันอยู่ไทยเลย
เคยถือ ได้บ่ผู้
เออ พาไปมา นี่ปลาว่าจะลองปีนี้
มีป่าบ่ผู้บ้านหนองยุงคนถอดใจแล้วบ่มี
แต่มันอย่างนี้ก็ไม่มาถือ
ส่งตีกันมันใส่มันจะเป็นเด้งมาหรอมันใส่แบบ
คุณพี่เอาไว้ขอกันยังลากอยู่ดิ <laughs> เพื่อหนูดึงเบิ้งหนูดึงไว้เพีย
สภาพของยังที่ได้ใส่ชุดนี้มันจะเป็นเดี๋ยว
แมน
โอ้มาเลยเว้ย
น้ำแกงบกของหันเด่นเลยว่ามีปลา
ครอบครัว น้องไม่เคียนไม่อ่อนๆนะจ้าแน่นๆ <laughs> หมดก่อแล้ว รออาทิตย์หน้าพูดละเนาะพี่น้อง
ตอนนั้นน้องมัน
พออยู่นะเดี๋ยวฟ้องกันบ่
แมนก่อค่ำก่อคูน ออกยุบหมดปีปันเสกเอา
น้ำแรงก็ได้แกงเลยน้ำ
<laughs> น้ำแรงก็ได้เก่ง
เออ ไอ้ที่เราน้ำแรงว่าไปก็ไม่น้อยแกง
เกิดดีกระดอกกระเดือถึงประเทศน้าปังได้ยุหันบ่มีวันแรงเด้
เออน้ำไหลเหมือนเตี้ย
น้ำคล้องไปตลอดได้แรงยุประมาณเดือนนึงนี่ล่ะ
เออ
บึดเดี๋ยวน้ำคล้องกับมาแล้ว
มาเบลรถนะ
เดี๋ยวนี้
ระวังรถนะลูก
ฮะ
คุณพี่เป็น70 บาทค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
หมกบุกมันมักหมกยังไง
ไม่ต้องทอนเนาะ
ปะ
<laughs> แม่เหรียญ10 บาทน่ะพอดีเลยขอบคุณค่ะเอาเงินก่อนเลย
เก็บเงินก่อนครับ
ไม่ดีเลยเก็บลูกค้าว่าได้เว้ย
เก็บเงินลูกค้าก่อนตัวเห็นแล้วกำอยู่ว่าเห็นใบออกมา
ไม่เดี๋ยวมันนี่โอเคมานั่งมัน
หาหมกหนักๆให้เราก่อน
นั่งกันจะไปใช่ปะ
ต้องเข้าใจได้มองนั่นไปตองล้วนๆนะคะ
แต่คิดว่านั่น
ขอบคุณครับ
คิดว่า
อันนั้นหมกหนึ่งซุปหนึ่ง
เนี่ยซุป
จะไปส่งลิฟต์ก่อนนะคะ ซัวแม่นยังกันซัวฮอดเหียนแม่นอะหยัง เสียงเมิด
เบิ่งขึ้นส่งลิฟต์ส่งลิฟต์
ส่งลิฟต์นะคะ อ้าวเปลี่ยนลิฟต์ใหม่เหรอคะเนี่ย
เปลี่ยนลิฟต์แล้ว
เป็นลิฟต์
โอ้เราเปลี่ยนลิฟต์ไหมแต่ฮะแค่ไม่ยืมไปเก็บลิฟต์พอเนี่ยหน้าก็ดี
เดี๋ยวจะส่งลิฟต์กลับนะ
ได้ลิฟต์ยี่ดี
มือโคกเฮงโคกหมานค่ะไปตำอันยังก็
ตำบักต้อง
ไปตำบักต้องอยู่บนบังไฟน่ะโอ้
จนเกลี้ยง
จนเกลี้ยงขูดตะเทือน่ะ ดังโป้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 งพี่หลีดิ
เนี่ยเป็นมาละ เอาหมกหนึ่ง
มวยอยู่บนเดือได้ยินเสียงโคกบ้า
นี่ยิน
<laughs>
ได้ยินเสียงคนพุ่นน่ะ
ได้ยินเสียงหอดพุ่นเด้อ พกด่างกดกล้องกังวาน ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ มาลากดีเว้ย <laughs> ไปครับ
ลากดีพระสูงปะ ไปสิเมดแล้วเด้อพี่น้องเพราะว่าซึ้งข้างล่างอ่ะเมดแล้ว
นี่เหลือเท่านี้แหละ
เหลือสักนี่ล่ะ เดี๋ยวจ้า3 บาท 30ก็ได้ จ้า
เราเอาหมกน้ำ
ลูกค้าเพิ่นเอาซุปหน่อไม้กับหมกจ้าเดี๋ยว เขารอไปข้างหน้าน้ำกันเด้อค่ะ
ซุปหน่อไม้
สองหน่วยได้ปะ
แม่นได้แล้ว
ได้แล้วเนาะ
อันนั้นหมกก่อนนะ
หมกหน่อไม้ที่หมูสับ3
หมกหน่อไม้ใส่หมู
บาทด้วยกันจ้า
อ๋อเอาหมกเอาใหม่หมก
อันนี้เอาอะไรจ้า3 บาท 30 ก็ได้ครับ
9 บาท อันแม่ละ
กินกันนี่เอาเลาะไปเลาะมาต่อไปสิคำคอย
แม่น
หมกเขาก็ใกล้สิหมดแล้วพี่น้องค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
40ทอน60
ก็ดีแล้วนะได้กินแรงแม่
จ้า
แน่นครับเขาเลี้ยวรถ
แนวอันแนวแม่เฮ็ดแม่บ่กินนี่แม่บ่อยาก <laughs>
<laughs> หน่วยจากหน่วย
บ่เผ็ดบ่เผ็ด
สองเนาะ
สอง
30 40
30
<laughs> อันนั้น3 บาทเด้อนะ เอานัวๆเอาแซ่บๆผักกะย่าซื้อเพิ่นต้นน่ะซื้อแม่
แถมผักกะหญ้านำบ่
ซื้ออันไปเหมาแล้วหมดสั้นมาเนี่ยเราบอกซื้อซอยซะสั้นมาเราขายมัดละ10 บาท พอจะไปกินกับอันนี้คือกันนั่นแหละกับพ้นแบ่งเอาแม่จะเอาปะ
บ่แถมน่ะแหม เออเอาหน่อยนึงพอได้กินเออพอได้กินกับซุปหน่อไม้
เอาหนึ่งเนาะ
แต่ข้อยไปซื้อไสเจ้าเหมามาหมดล่ะ
แมน
สร้างว่าเนาะ เจ้านี่ก็ได้
ข้อยก็คิดอยากข้อยจะมาสู้เป็นเพชรกินกับผักกะย่า
เออเจ้าก็กินเผ็ดโพดพอข้อยกินบ่ได้
<laughs> เขาขัวไม่เขาน่ะคือขายดีแท้จนสิหมดน่ะ คือเขาเอามาหน่อย เอาเจ๊อุ้มเจ้าสีมถอย
หอมดิ
โอ้ย
มาโคกของเจ้าน่ะสีมรถเดี๋ยวก็ตักให้
เจ้าว่าแซ่บเอาโลด บ่มีเห็ดปวก
ไปเราไปเรื่อยๆสามหมกครับ
บ่มี
ผักขายเหรอคะ
ผักขายมาละ10จ้าเอาบ้างผักกะย่า
เอามาหนึ่ง
กะย่าพี่น้องไปซื้อไปกินกับป่น
ไปกิน
<laughs> นี่เอามาสปอร์ตปะซื้อมามันละ10ขายมันละ10
ขอบคุณครับ
จ้าว่าเป็นอย่างเขาแบ่งกันนี่จะซื้อไปกินกับซุปน้ำใหม่นั่นล่ะ
อันนี้เอาไปให้พ่อ
ผู้ลางคนมันหักใส่ดีนี่อันนี้น้ำได้เนี่ยหนู
ซุป
มันหักได้ซุปพร้อม กินกับป่นกับปลาแดกกับแซ่บจ้ะหอม
ไป เอาเผ็ดมาครับ
เผ็ดปะ โอ้อากาศเอาปะนี่จังว่าเห็ดมันลอยออกจากมือล่ะผู้ใดก็ได้เห็ด ออกอยู่กองตารางเหียนเพิ่นละสั่น
น้ำก็บอกไง <laughs>
ตำบักฮุงเด้อจ้าตำบักฮุงไปเผ็ดเด้อจ้า ตำป้าตำดงตำซั่วตำซะตำสายอยู่หน้าร้านค่ะ ตำแข่งกันเด้อจ้า อันนั้นตำบักฮุงแซ่บอันนี้ตำบักฮุงร้อน <laughs> เพิ่น รับไม่เห็นหงบัดเนี่ยแต่ว่าไม่ได้เห็นอย่างไรดอก ซื้อหมกหน่อไม้คุณพี่สาวบาท ตีมก้อนก็ได้นะหมกละสาวบาทใส่อันนั้น ใส่อย่างก็ใส่หมูสับ หมกหน่อไม้ใส่หมูสับจ้า ซื้อกับข้าวคุณพี่ ขายหมกหน่อไม้ใส่หมูสับหมกละสาวซุปหน่อไม้กับสาวบาทจ้า เอาบ่คุณพี่เอาจากหมกเน่กับซุป ซุปหน่อไม้สองหมก ซุปหน่อไม้เอานี่อย่างก็ล่ะแป้งนัว
เท่ายัง
ขาทับถอยไร มาซื้อหมกหน่อไม้ใส่หมูสับจ้า แล้วว่าซุปซองบังลืมเนาะ คุณพี่เอาเผ็ดปะ เผ็ดไหมคะ เอาเป็นซองถุงนะจ้า หรือว่าต่ำไส้โคกเดียวที่10โลด น่า เอาให้ลูกค้ากินแบบอิ่มๆไปเลยถุงฉันยุดใส่ไหม มาขายน้ำพี่ลูกกี
ลูกค้ามาเรื่อย
เพราะว่า ไปเลาะบ้านเล่ามันอยู่ของผมเพิ่นเปิดเพลงมันอยู่ใกล้พระได้เพลงน่ะ โอ้ยแบบมาถุงอันนี้ออกซะได้ไหนเด้อ คันได้ซื้อมาละก็อยากได้ใส่มันก็บ่เปลี่ยน
ไปเรื่อย
หมกกระเหลืออีกกี่จากหมกหอด10ดอกค่ะพี่น้อง ขนาดบ้ามาแตละมือน่ะ5-6 โมงแรงแม่ค้าย้ำอย่างก็แม่ค้าเพิ่นเอิ้นย้ำเด้อคันไปซอยบ้านเล่านี่แม่นรับเมิดเนาะ
ปิดไฟเบิดแล้วครับ
บ้านเล่านี่ฮ้อมันอันนั้นล่ะ จ้า บ้านเล่านี่กินข้าวอิ่มหมดแล้ว ถ้าเสริมก็สิกินซุปน้ำไหม้มื้อนี้ค่ะเพราะว่าคิดอยากอยู่ซื้อผักกะย่าเพิ่นล่ะ ตามให้คุณพี่40ไม่เผ็ดมาก เดี๋ยวเราพี่เนาะ ข้าวคั่วกะเมิดพอดีบัง พี่กี้น้ำ อูลังคนเพิ่นซุปใส่ใบขิงเนาะ
ไปขิงไปผักกะยาบักนาวเพิ่นว่าน่ะ
บ่า
เห็นบ่เพิ่นบีบบักนาวใส่
มักไปมักมัน ใส่หอมพร้อมตั้งหอมแดง40ให้เยอะๆไปเลยเราทำไมอ่อนๆเคียนใหม่ๆค่ะพี่น้อง อาทิตย์หน้าพุ่นน่ะเพิ่นก็จะปงคันฝนมาเพิ่นก็จะปงอีกอยู่ หนูที่เนาะ เอารสหน้า
โลดนัวนัว
นัวแซ่บๆเป่งนัว เป่งนัวห่อหนึ่ง เบ้ากวนกันเด้อพี่น้องเด้อ
เท่าไหร่เราก็กินสิ
เพื่อนอะไรก็เพื่อสิกิน
พี่กอมหอมข้าวคั่วกอมหอม ดังดีดังดีจักน้อยสิได้ง่ายไปอันตำยุกกับเอื้อยพุ่นดอกเนี่ยผู้หนึ่งตำบักฮุ้งผู้หนึ่งตำหน่อไม้ มาอันขาฝอยจ้ะฝอยไปใต้ไปครัวอยู่
สีมอนมอง
ยังก็ ไปใส่ผักหอมให้ เป็นยังไงไม่ได้ใส่น้ำปลาดิจางปะ
มามักน้ำปลานัวฟังเลย
น่ะ แซ่บปะจ้ะ น้องมาแม่แล้วอูไห่เกลือบ่ไห่ใส่น้ำปลาด้วยเนี่ย มีแต่มาเติมข้าวคั่วกับบักพริกสะดอก แต่ก็ยังมีหลายคนที่ละใส่น้ำปลาให้แน่ก็มีอยู่ที่เนาะ สิบ่ได้ใส่สองถุงบัก พอ
ถุงใหญ่ดิ
เกตก็น่าถุงหนึ่งสอง เป็น80ค่ะสี่อย่าง ฝนจะตกยังสี่ตั้งแต่บ่าย 3ลงมาเทอละเม็ด แล้วก็
คือว่าคน
มาซื้อกับข้าวจ้า หมกหน่อไม้ใส่หมูสับกับอันซุปหน่อไม้ ตอน20 บาทค่ะ หาเฮ็ดถึงเราค่อยไปเนาะ ไกลพูด 2 4 6 8อีก8โมงกับเม่นเมิดนะคะซุปหน่อไม้ก็จะอีกโคกนึงนี่แหละสำหรับคลิปนี้ก็สิฝากไว้สักนิดเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าโอ้ยลืมเกือบมันไม่ได้กิน พี่หนุ่ยเราสั่งว่าจะเอาไปแล้วซุปสันพอดีเนาะค่ะจะได้กับฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
เบ้าเลยสวัสดีครับ
เชิญครับพี่น้องนะคะ